สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับครูปรียารัตน์บุญรักษ์อีกครั้งนะคะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เรามาเรียนเรื่องภูมิปัญญาในกรุงรัตนโกสินทร์ด้านจิตรกรรมนะคะ พบกันในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนกันเลยค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ วันนี้พบกับมาสเตอร์นนท์พลากรเช่นเคยครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของภูมิปัญญาไทยสมัยรัตนโกสินทร์ด้านจิตรกรรมครับ จิตรกรรมคือ ศิลปะการวาดภาพ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น มักเป็นจิตรกรรมที่เกี่ยวกับพุทธประวัติ ชาดก หรือภาพในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ ซึ่งส่วนใหญ่เขียนเป็นจิตรกรรมฝาผนังในโบสถ์ เช่น ภาพจิตรกรรมบทละครเรื่องรามเกียรติ์ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม กรุงเทพมหานคร สำหรับจิตรกรรมของชาวบ้านทั่วไป มักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธประวัติและชาดกเช่นกันครับ แต่มักจะสอดแทรกเรื่องราวของวิถีชีวิตลงไปด้วย ซึ่งสามารถพบจิตรกรรมประเภทนี้ได้ทั่วไปครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการติดต่อการค้ากับจีนอย่างมาก และเป็นเวลานาน จึงมีการรับอิทธิพลของศิลปะจีนเข้ามาผสมผสาน อยู่ในงานจิตรกรรมต่างๆในสมัยนี้ด้วย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับอิทธิพลของตะวันตก ซึ่งจะเป็นภาพที่สมจริงคือ มีภาพสามมิติ ศิลปินที่สำคัญในสมัยนี้คือ ขลัวอินโข่ง ศิลปินที่มีความสำคัญในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าคือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากตะวันตก และส่งผลต่อจิตรกรรมไทยจนถึงปัจจุบัน สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณแหล่งที่มาของวิดีโอนะคะ ค่ะ จากได้การชมวิดีโอไปแล้วนะคะพอเข้าใจในเรื่องของภูมิปัญญาในด้านจิตรกรรมนะคะ วันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า วันนี้สวัสดีค่ะนักเรียน